สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง
ลาวด้วยอ่ะ
<laughs> สวัสดีตอนค่ำๆเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 22 พี่น้อง ซึ่งเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ทิพย์หาก็แล้วเวียกเนาะ แล้วก็ตอนนี้เฮาก็มาที่พระราม 8 พี่น้อง จะมาหลิ้นที่สวนสนุกเนาะ ซึ่งเทื่อก่อนเฮาเคยมา แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นบ่ได้มีงานพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คนเต็มเลยพี่น้อง เฮาหาก็มาฮอด แล้วก็กำลังสิเข้าในงานพี่น้อง พี่ผักฟ้ายังเอารถไปจอดเนาะ ตอนนี้ฟังแต่เสียงรถพี่น้อง ที่บ่ได้ใส่ไมค์เนาะ เพราะว่าเสียงคลื่นมันหลายเนาะ เทิงใส่ไมค์นี่ก็สิบ่ได้ยินพี่น้อง เพราะว่าเสียงรบกวนหลายโพด อันนี้ก็คือบอนที่พี่ผักฟ้ามาจอดให้เฮาลงรถพี่น้อง เบิ่งรถ อ๋อ รถสวนส้นนะแถวหว่าพี่น้อง เบิ่งคนย่างทางฟากนั่นเนาะ พุ้นน่ะ แล้วก็ในทางนี่เพิ่นก็มีการให้จอดรถพร้อมพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้คนหลายแฮง อันนี้ก็ทางหน้างานเนาะ เฮากำลังสิเข้างาน ไปรอพี่ผักฟ้าอยู่ทางด้านในพี่น้อง พี่ผักฟ้าจะตามมาทีหลังเนาะ ไปบัดนี้ ฟ้าคือคืนขนาดเลย งาม แต่ว่ามันเป็นงานหยังก็พี่ต้อง
ไม่รู้ งานสวนสนุก
งานสวนสนุก
งาน
ตะบัวงานหยัง
ใช่
ไป กำลังสิข้ามทาง คนข้ามมันลาวก็ข้ามแล้วแหละ ว้า มีหมามูน เอ้ย บ่แม่น ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์นะ <laughs> เพิ่นน่ะ ชิงช้าสวรรค์ โอ้ย ยังต้องได้ข้ามอีกเทื่อหนึ่งวะนี่ ทางนี้รถมอเตอร์ไซค์ ไป ไปทางพี่เหรอ โอ้ ไปทางนั้นหวะ ไป ย่าง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ 2 ทุ่มพี่น้อง คนหากำลังมา ตอนนี้บ่ทันได้มีคนกลับเนาะ ตอนนี้มีแต่คนกำลังมา บ่มีคนกลับ เซิ่งมาในมื้อนี้ก็มีทิพย์ มีแฟนพี่ผักฟ้า แล้วก็มีพี่ผักฟ้า มีพี่ผักฟ้า มีพี่ต้อง แล้วก็มีน้องบุญมานะพี่น้อง ตอนนี้เฮาย่างอยู่รอบนอกพี่น้อง แต่ว่าปกติต้องย่างทางรอบใน เพราะว่าร้านอาหารปิดหน้าเข้าในพุ้นน่ะ โอ้ คน พี่ต้องบอกว่าให้ทิพย์กับน้องบุญมาขี่ชิงช้า ให้ขึ้นไปฮอดบ่อนเทิงสุดแล้วเพิ่นสิบอกให้เขาหยุดว่าซั่น จะแกล้งน้อง โอ้ คน เสียง โอ้ย เสียงสนั่นหวั่นไหว เอ๊ะ เสียงเขากรี๊ดอีหยังพี่ต้อง
เอ้า เขาขึ้นชิงช้าสวรรค์นี่เด้ เขาอยาก
เสียงขึ้นชิงช้าวะหั่น โอ้ ป้าบุญมาซ้ำสิเลาะ เขาว่าอยากมาเลาะตลาดพอดีพี่น้อง อู้ แต่ว่าคนหลายแฮงอีหลี ป้าพี่น้องคนนะ FC บอกว่าเวลาน้องทิพย์ไปเลาะในบ่อนคนหลายๆ อยากให้ใส่แมสไว้เนาะ ຊີ້ນດາດຕົວນີ້ບຸນມາ พี่ตอง ที่นี่น่าสนนะ ກິນຊີ້ນດາດນັ່ງຊິວໆ ກິນບໍ່? ຫາກະເຂົ້າມາໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນຮ້ານຊີ້ນດາດເປັນຮ້ານແລກ ເປັນອາຫານໂປດຂອງເຮົາຊ້ຳ. ອໍ ອັນນີ້ຂະໜົມຈີນນ້ຳຢາ ນີ້ກະຄັກເດ້ນີ້. ໂອ້ ພຸ້ນນະ ຄົນນະພີ່ນ້ອງ ຈົນຊິຍ່າງ ຍ່າງກະຢາກແອອັດໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວເນາະ. ຖ້າຊື້ເມືອຝາກເດັກໆ ເດັກໆຄືຊິມັກເນາະ. ຖ້າຊື້ເມືອຝາກເດັກໆຢູ່ບ້ານ ເດັກໆຄືຊິມັກ. ຮາໂລວີນ ຮາໂລວີນ. ວ້າ ເຄສໂທລະສັບບຸນມາ ງາມຂະໜາດເນາະ. ໂອ້ ມີແຕ່ຟຸ້ງຟິ້ງທັງນັ້ນເລີຍເດ້ນີ້. ອັນນີ້ເສື້ອຜ້າ ໂອ້ ມີເສື້ອຜ້າພ້ອມເດ້ບຸນມາ. ຕອນນີ້ນີ້ບໍ່ເຫັນຫຍັງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍ. ເບິ່ງຮ້ານນີ້ກໍບໍ່ທຳມະດາເດ້ ແຕ່ລະຮ້ານນີ້ຄົນເຕັມເບິດ. ເອະ ພີ່ຕອງ ເປັນຫຍັງງານແນວນີ້ຄົນຈຶ່ງຫຼາຍ? ມັນເຊວບໍ່?
ຮະ?
ມັນເປັນຂອງເຊວບໍ່? ຄົນຄືຫຼາຍ?
ຫຼາຍເນາະ.
ເປັນຫຍັງ?
ນີ້ເຫັນບໍ່? ທຸກຢ່າງ 20
ທຸກຢ່າງ 20 บาท ຄົນຫຼາຍໆ.
ເອີ ມັນງາມ ມັນບໍ່ມີ
20 บาท ທິບເຫັນຂອງທີ່ທິບຢາກກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ລູກຕານອະລ່ອຍ ถ้วยละ 25 ເອົາບໍ່ນີ້? ເອົາບໍ່? ນີ້
อันนี้ 100 บาทจ้า ใช่ไหม
ຊິມບໍ່? ບໍ່ກິນຫວາ? ເອົາບໍ່ພີ່ຕອງ? ເນີ້ຍ ຢາກຊິມ. ພີ່ຕອງ ເອົາບໍ່?
ถือให้หน่อย ถือให้พี่เขาหน่อย ตอนນີ້ເອື້ອຍທິບເພິ່ນກໍມາຊື້ລູກຕານນົມສົດ. ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ.
ກິນຢູ່ໃສບັດນີ້? ปัญหา ก็คือว่าเขาจะกินอยู่ไสล่ะ
นั่นแหละ
นั่นเลย
เดี๋ยว
คนหลายโพด
หาที่นั่งมันมีที่นั่งริมน้ำแถวตรงชิงช้า
เพราะว่าคันจะกินอยู่นี่มันคนหลายแห่งพี่น้อง
มันจะเหลือหรือเปล่าที่นั่ง
แถวชิงช้าที่นั่งริมน้ำอ่ะ
เบิ่ง เบิ่งคนเนาะข้างหลัง จนว่าไม่ที่จะย่างแล้วตอนเนี้ย เอาเบิ่งอันนี้แม่นค้างเฮาเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งค้างนั่นอันนี้ค้างเฮาเนาะ ค้างเบื้องนั่นก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง <laughs> มีแต่คนเดินเลยเนาะ หานนี่ก็คนหลายน้องหลายทุกหานเลยนะ โอ้เต้ากล้วยถ่ายคลิปกันยากพี่น้องเพราะว่าเดมือก็สิแม่น เกือบสิตั้มหนาคนอื่น ทิพย์กับแฟนผีผักป่านี่ไปด้วยกันได้พี่น้องสายกินเนาะ นี่ เพิ่นแม่หานนี่อีกแล้วพี่น้องปลาหมึกปิ้งปลาหมึก โอ้แต่ว่าก็เป็นตาแสบได้ล่ะเนาะ มันเป็นตาแสบเนาะ เออน้อยๆน่ากินอยู่
ไม้ 20
เฮาบ่ต้องเอาลายเอ่ยเฮาไปหลอกกินแต่ละบอนนำ
ชอบกินแบบนี้
อ๋อชอบกินแบบนี้
อันนี้ไม้20ใช่ไหม
ไปแล้วร้านที่สอง
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งมันพากันมาซื้อ สงสัยมันสิแพงขนาดนี้ผ่านี่ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเลือกเอา เบิ่ง สุดยอด ไอ้ผู้นี้เอาเบิ่งครับโอ้ย ดูครับ ไอเราก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยว ถ้าซื้อไปเรียบร้อยแล้วไปใส่ให้พี่ดูหน่อยนะน้อง พี่คงจะว้าวุ่นว้าวุ่นน่าดูเลย
งามบ่พี่ต้อง
นะมันก็งามอยู่สีหัน
สีหันงามอยู่
เออครับ
หมายความว่าจังได
สีเสือนะ <laughs> แม่น อันนี้อันนั้นเบิ่งครับ ซื้อเสื้อสไนคักๆเบิ่งพา มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นนะครับ ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
สีนี่กับสีนี่ตัวใดงาม
มันก็สวยทั้งหมดนั่นแหละ
คิดว่าน้องสิใส่บ่คันซื้อสีเนี่ย
เอาก็ใส่ได้ เลือกเร็วๆสิเธอ จะเอาตัวไหนตัวนั้นน่ะเอา เก็บ นั่นน่ะ
ไหนนี่หรอ นี่หรอ
เนี่ยกูชอบเนี่ยเออ จับไว้เลย
จะหายพูดมาได้ใส่ ไปแล้วพี่น้องซื้อได้เสื้อยืดมา ห้านนี่พี่น้องถือขนาด กางเกง100 บาทเนาะ ก็ที่ว่าถือปกติกางเกงเนี่ย ก็แพงเติบอยู่แล้วอันนี้100แต่ว่าที่บ่ได้ค่อยนุ่งกางเกงยีนแต่โดนแล้วพี่น้อง ป่า เลาะต่อ คนนี้เต็มสุหานเลยพี่น้องอันนี้ก็คือสำหรับหานเด็กหน่อยลิน แต่ว่าผู้ใหญ่เต็ม <laughs> ของเล่น100 บาททุกสิ้นเนี่ยโอ้สมพ่อคนจังลายอะไรเนาะ ทุกสิ้น100 บาท โอ้อันนี้ก็100 เดียวนะ โอ้ สมพ่อเนาะคนจึงมักมางานนั่นนี่พี่น้องสไลด์มันเป็นเครื่องเซลล์อะนะเครื่องที่ขายถูกกว่าราคาปกติตอนนี้เฮาก็อยู่ที่หานกระเป๋าทุกหน่วย100 บาทพี่น้องตอนนี้แฟนพี่ผักผาเพิ่นก็เลยว่าขอแวะที่นี่แป๊บหนึ่งว่าซั่น กระเป๋ามีแต่หน่วยงามๆไปทางใดเลยวันนี้ จะได้บุญมา ก็งามอยู่แล้วเนาะ เนี่ยหานเพิ่น ทุกอย่าง100 บาท โอ้ ตอนนี้ น้องบุญมากับแฟนพี่ผักผาเลือกว่าแต่แฟนพี่ผักผาตลอดแล้วลืมซื้อเอื้อยเลยนะเอื้อยซื้อยังเกาะอุ้ยสวยนะ พี่ยังเกาะ
ฮะ
พี่ซื้อว่ายังเกาะ
แอน
ฮะ พี่แอนเนาะพี่แอนจือซื้อได้แล้ววันนี้
แอน
<laughs> พี่น้องตอนนี้หลังจากที่รอห่านนั่นห่านนี่ตอนนี้เขาก็เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้องมาแวะกินข้าวก่อนเนาะตอนนี้เขาก็อยู่ที่ห่านขนมจีนน้ำยาเนาะซึ่งในนี้เพิ่นก็มีบ่อนนางสังเกตว่าในบ่อนนี้จึงมีบ่อนนางพี่น้องแต่ละบ่อนนี้ก็คือแบบว่าทางคนยางเนาะบ่มีบ่อนนางเลยพี่น้องแล้วก็ตอนนี้คนก็ยังมาหลายอยู่เฮาก็เลาะบ่ทันได้ทั่วซ้ำพี่น้องเฮาก็มาได้เร็วเดียวเฮาก็ฮอดบ่อนนี้เนาะ น้ำยาเพิ่นก็มีหลายแบบเลยพี่น้องแต่ว่าที่เพิ่นเคยกินแต่น้ำยากะทิเนาะก็เลยเลือกน้ำยากะทิ ครั้งแรกเลยได้นี่พี่น้องที่ได้กินขนมจีนน้ำยาแล้วก็มีสะพานไล่ๆจังซี่เนาะสำหรับเครื่องเคียงพี่นะ <laughs> เข้ามาอยู่โซนไกโซนท้ายๆเออเนาะคักแล้วนี่เอ้าหยุดก็ได้บ่น่ะ
เจ้าไอเดียไปใส่อยู่ลาวได้เด้อ
หยุดก็ได้วะน่ะ เออเนาะพี่ตองเนาะ <laughs> คักแล้วเนาะบ่เคยเห็นเลยได้นี่
อันนี้
เอามันคาดบ่ มันบ่ไป
ติดน้ำมั้ง
พี่น้องพี่น้องโอ้เหลือกินแต่ตามใจเลยคนรอก็รออยู่ทั้งนอกเขากินก่อนเนาะตอนนี้หิวเขา ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วพี่น้อง โอ้ซิมมันขนมจีนนะจ๊ะ
ทำไมมันร้อนอย่างนี้ เอาน้ำยัง
เฮาเลยบ่ซื้อน้ำเนาะ
เอาน้ำยังจะไปซื้อให้
โอ้เด้เด้อยู่นี่ก็มีโค้กก็ได้
สั่งเอาก็ได้
หลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะแล้วก็มารอต่อซึ่งเฮานั่งน่ะก็โดนเติบอยู่ได้ขณะนี้ออกมาคนก็ยังหลายคือเก่า อันนี้คนกำลังมา โอ้ร้านนี้3 ชิ้น 200 5 ชิ้น 500 บาท แม่ว่าไง
รู้ว่าอยากจะไปนะใส่น้ำแข็งเยอะๆ เป็นไอติมอะไรเมื่อกี้ที่ถือว่า
พี่ตอง
บ่มีหยังบ่ได้หยัง ไม่มีอะไร ใช่ว่าตอนนี้เฮาอยู่ทางด่านในงานแหละพี่น้องบ่อนนี้แฮ่งแออัดคักเลย
เลี้ยวขวานี่มันทางเดิมต้องเลี้ยวซ้ายดิ
ในบ่อนนี้จะมีทางแยกเนาะแยกซ้ายแยกขวา
มีรางวัลทุกลูกทุกใบ
มึงดูจะได้อิหยังเป็นรางวัล
เชิญจ้าเชิญเชิญมาทางนี้จ้า
เบอร์ 2 เบอร์ 2
ตักไข่พาโชคลูกละ20 บาทลูกละ20 บาทไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตายักษ์ตุ๊กตาใหญ่คิตตี้
โอ้ เท่าไหร่คะ
โดเรมอนเครื่องใช้ไฟฟ้ามีรางวัลทุกลูก
20 20 บาท แบบรอมาตั้งนานนะกะฮู้ว่าเฮาอยู่ใต้สะพานก็ตอนที่นั่งกินข้าวนั่นแหละพี่น้อง อันนี้เฮาก็ยังอยู่ใต้สะพานอยู่เนาะตอนนี้ อ๋อนี่เด้ มาพี่ซะแล้วหาอยู่
ซิปโป้ซิปโป้คุณจักบ่ซิปโป้
แม่นหยังซิโป ซิโปคือหยัง
ไม่จี เหล็กไฟ
โอ้เหล็กไฟวะนี่
สมัยแต่ก่อนน่ะ40 ปีก่อนอันละ200อ่ะ 195ซื้อทองได้
โอ้เอิ้นว่าซิโป้บ่
ซื้อทองได้สลึงหนึ่ง
โอ้
ซิปโป้ให้ไฟแช็ก
อันนี้มันแม่นแต่เก่าบ่หรือว่าเอามาใหม่
ตัวนี้ลอยเดียวถือว่าถือกัน
ไฟเซ็ต โอ้นั่นได้เฮือซ้ำล้านนะ
เออแมนเขาก็อยู่ริมน้ำ
โอ้บ่อนนี่วะป้าคนลายเลยเนาะ
ลอยน้ำขวมไปนั่นก็ไปหาพระอาจารย์ได้
ฮะ พระอาจารย์ใด
ขวมไปวัดตีขวมไปวัดตีวะ
เอาอยู่ในนี่บ่
ขวมไปนั่น
วัดตี้น่ะอยู่ในนี่บ่
เออมองเจ้านอนก็อยู่ฟังนั่นแหละ
ความไปนะก็เป็นวัดเท่านั้น
ในไส
คนละฟังกัน
สมอเอ้ามันอยู่ข้างใด
ลงสะพานไปก็เลี้ยวขวาก็ถึงวัดตีพอดี
แม่นว่าบอลเขาเอามากินข้าวเมื่อคืนน่ะบ่พี่ต้อง
ลงสะพานไปเลี้ยวขวาเออ ฮอดวัดตีพอดี
โอ้ บ่ อืม
เวลากลับก็สิพาลงนี่แหละ
แม่นบ่
เออคืนนี้ก็ลงไปเลี้ยวขวา
โอ้ป้าสั่นซองก็บ่ธรรมดาเด้คนน่ะเนาะ
ไปส่งเจ้าโรงแรมกลับรถ
น้อง ทางนี้ก็เป็นบอน ริมน้ำเนาะคนก็มานั่งลินซิวๆอยู่ทางนั้นแล้วก็เบิ่งเรือสำราญ ที่เว้าดังเนี่ยนะพี่น้องยานมันบ่ได้ยินเพราะว่าคนหลายอะนะออกมาทางนี้ใครแน่พี่น้องเย็นแน่ทางในฮ้อนฮ้อน โอ้ไต่สะพานพระราม8เลยตินี่ โอ้งามเลยพี่น้อง
ไปหาเติมเงินบ่อย
แถวนี้ก็คนนั่งเต็มหมดเลย มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยพี่น้องคนส่วนหลายนะ ที่แรกทิพย์ก็สงสัยว่าไฟสีเหลืองนี่เพิ่นไต่ไว้เฮ็ดหยังพี่น้องที่แท้เพิ่นไต่ส่องเบิ่งสะพานนี่เอง โอ้ยสมพอสี สมพอจังเป็นสีเหลืองเนาะ หน้าข้างนั้นก็มี <laughs> เปลี่ยนหาแล้ว <laughs> คิดว่าบุญมาสิตื่นเด้
เอ้าตกใจก่อน
โอ้ทางนี้เป็น
เนี่ยข่อยว่าข่อยจะไปเฮ็ดแบบนี้แหละ
สินดาดเด้นี่ เอ้าบ่แม่นเฮาเข้ามาตอนแรกนะบ่
ข่อยนะข่อยว่า
เออ นี่บ่อยากจะคิดเลยพี่น้องสภาพ อันนี้คือทางที่เราต้องเดินไปเพื่อที่จะหาทางออกเนาะ
แต่ก่อนขายในดิสโก้ได้มือละ10
โห
ลังข่อย ขวดละ10 บาทใช่ไหม
ตอนนี้กำลังเห่อของใหม่อยู่พี่น้องบ่ยอมเดินเลยเนี่ย แล้วเราจะกลับกันยังไงล่ะตอนนี้คนกำลังมา
ไม่ฮะถ้าเดินขึ้นสะพานมันไปฝั่งนู้นนั่นแหละ
ขึ้นสะพานบ่ ขึ้นสะพานบ่
ขึ้นสะพานบ่ยังลงมา
เขาจะถ่ายรูปด้วยกัน3 คนเนาะพี่น้อง และพี่พักป่าก็จะเป็นคนถ่ายแต่ว่าเขามีของเนาะ <laughs> ก็จะมีอีกคนถือของนะคะเนี่ย <laughs> แบบงงๆนะพี่ตอง ตอนนี้เขายังหาทางออกมาได้พี่น้องโอ้มันเป็นตังนั่นน่ะได้พี่พักป่า
เออ
ไปตาขืนอยู่ได้เนาะแต่ว่าคือสิวินหัวเนาะ
ไปหมุนมา
พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่
ตัดมาได้เลยนะครับ ซื้อได้ 3ช่องเลย
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวแถวยาวนะครับ3ช่องในสุดก็ได้ครับ
คือสิขากเนาะ แต่น่าจะวินหัวเนาะ
<laughs>
โอ้ อันนี้นะมันบ่ได้เป็นกล้องหอบเนาะมันมีแต่เครื่องหนึ่งเนาะ
คุณลูกค้าท่านใดนะที่มีของกินติดไม้ติดมือมาไม่ว่าจะเป็นขนมเครื่อง
บ่ตกบ่เนาะ
แบบเก่าเลย
ดื่ม
ฮะ
รบกวนคุณลูกค้าต้องฝากไว้ที่จุดรับฝากของด้านหน้าประตู
แบบเป็นถ้วยนะบ่ได้เป็นกล้องเลยเนาะ
แมน
ทางเข้าอนุญาตให้คุณลูกค้านำอาหารและเครื่อง
คืนนี้แพงบ่พี่ต้อง
ฮะ
ดื่มเข้าด้านใน
เท่าไหร่เนี่ยคืนชิงสานะ
คุณลูกค้าสามารถฝากได้นะครับแล้วก็เรารับฝากฟรีนะครับไม่ได้เก็บค่าฝากด้วยนะครับผม
แพงบ่ โอ้โอ้เป็นตาอยากขึ้นแน่เนาะ ทางเขามีพี่ๆเพิ่นแต่งโตเป็นฮาโลวีนอยู่พี่น้อง
เยอะมากฮะเหมือนรถพุ่มพวง เดี๋ยวเดินทางเข้าสู่ด้านในนะครับผมสวัสดีนะครับตอนนี้แถว
<laughs>
บัตรผ่านประตูเริ่มว่างแล้วนะครับผม
โอ้ทางนี้ สงสัยต้องได้จ่ายเงินก่อนเขาละมั้ง
เชิญเลยนะครับตอนนี้3ช่องว่างเลยนะครับใครจะเข้าด้านในขยับมาเลยนะครับแถวยาวคุณลูกค้าต่อแถวนานแน่นอน
ตอนนี้ว่างเลยนะฮะมาเลยครับตอนนี้
มาเลยฮะใครจะเข้าด้านในรบกวนซื้อบัตรเลยนะไม่งั้นคุณลูกค้ารอนานนะครับและใครมาแล้วไม่อยากให้พลาดนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็เสียโอกาสไปแล้วและหลายคนตั้งใจมาร่วมสนุกนะครับเที่ยวได้แค่ชั่วโมงเดียวฝนตก นะฮะวันนี้อากาศดีนะครับแล้วก็สวนสนุกของเรายังเปิดต่อเนื่องนะครับวันนี้มีเที่ยงคืนมีตีหนึ่งแน่นอนคุณลูกค้าท่านใดไม่รีบกลับรีบซื้อบัตรผ่านประตูเลยนะ
คิดว่า โอ้ พี่ คนที่เว้าแม่นอยู่พี่
แน่นอนฮะ
เฮาบ่ได้เข้าไปสวนสนุกทางด้านในเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ถามว่าตั๋วเท่าใดเนาะเพราะว่า
ไม่ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้
บ่อยากเข้านะพี่น้อง โอ้ ขอแวะนี่ก่อนโอ้ สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่ที่นี่ โอ้ กระต่าย กระต่ายอยู่เฮือนทิมนาใต้เลยพี่น้องเพิ่นตกเที่ยงละมาครบ
คุณลูกค้า
ฮะ
มึงอย่าคิด มึงอย่าคิดไปถึงบ้าน
กระต่ายตัวเก่าตายแล้ว
กว่ามันจะถึงบ้านมันตายพอดี
ใช่ปะ เขาให้เอาขึ้นรถเมล์อยู่บ่ ให้เอาขึ้นรถเมล์อยู่บ่
ขึ้นอยู่ทั้งคืน
ใช่ปะ ฮะ ตอนนี้เด้น้อยๆนี่เด้ นี่หนูนี่เขาเอาไปนำได้ทุกทีเด้นี่เนาะ
เอาใส่กระเป๋าคืออัน
แม่นั่นเนาะ
อันนั้นเนาะ
เออแต่ว่าบ่ฮู้สิผ่านสนามบินบ่ นอนเออ
นอนพี่เล็กโว้ย
ใครจะเลี้ยง
โอ้เป็นตาขาขนาดพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นตาม่วน เป็นตาม่วนเนาะ
ว้าวเป็นวันเหรอเจ้า
แต่ว่าน่าจะไม่รู้ว่าบ่
ไปพวกคืนน้ำเจ้าได้
จะบ่คืนน่ะ
เขากลางคืนดอก
ตอนนี้เขาก็ออกมาหอดหน้างานแล้วพี่น้องแล้วก็สีกลับบ้านแล้วเนาะ คนร้ายเกิน คนร้ายแถร้ายบ่าพี่น้อง พูดน่ะ ตอนนี้กำลัง3 ทุ่ม
อันนั้นแฮงเป็นได้ออกค่ะ
เนาะเป็นตาหยานเลยตอนนั้นทิพย์กบกาคืนเฮือนนั่นน่ะพุ่นน่ะเวียงอ เนาะ โห เฮ้ย เสียวนำ โอ้ คนป้า คนยังมาอยู่เนาะพี่ต้องเนาะ คนยังมาเนาะ ตามสายทางนี่มีแต่บ่อนจอดรถจักรทั้งนั้นเลยพี่น้อง ตั้งแต่ที่ได้มากรุงเทพแต่ละครั้งที่บ่เคยเห็นรถจักรหลายปานนี้เลยเนาะ น่าจะเป็นเพราะว่าที่เคยมางานแบบนี้เป็นครั้งทำอิฐพี่น้อง มากรุงเทพที่ได้ก็บ่เคยแบบได้มาพระราม8บ่อนนี้เลย โอ้หาก็เห็นว่าคนขี่รถจักรก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง ปกติสิเห็นแต่แบบแถวถนนเนาะ แต่ว่าบ่เคยเห็นแบบมาจอดเรียนๆกันแนวนี้จักเทื่อเลย เวลาเข้ามากรุงเทพนะ ตอนนี้เขาก็ออกมาจากงานไกลเติบแล้วพี่น้อง แต่ว่ารถนี่ก็โห ยาวเหยียดเลย ตอนนี้ย่างไปหารถแท็กซี่เนาะ เพราะว่าพี่ฟ้าฟ้าจอดรถอยู่ไกลเติบ
สำหรับ FC ท่านใดที่บ่ทันได้มาก็สามารถพาลูกพาหลานมาเล่นได้เด้อพี่น้อง งานเพิ่นเปิดตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดวันที่ 31 ตุลาหรือว่าสิ้นเดือนนี้พุ่นเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสบายดี